สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิป Nutto'Story กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ประเทศไทยแกเชื่อไหมว่าฉันอยู่ประเทศไทยอะคือแบบว่าไม่ได้กลับมาประมาณ 5 ปีได้ แล้ววันนี้นะ พิเศษสุดๆเลยเรามีแขกรับเชิญมาด้วยค่ะ นั่นก็คือเพื่อนเราเองแนะนำตัวหน่อยเย้
ชื่อกิฟนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ นี่นะคะเราจะไป เกาะเต่ากันค่ะทุกคน เป็นการไปเที่ยวทะเลครั้งแรก
ของเราสองคน
คน แม่มาตามแล้วค่ะไปกันเลยค่ะทุกคน
บ๊ายบาย
นะคะ และเปิดม่านหน้าต่างข้างที่นั่งของท่าน และ
พามากินราคาได้พามากินวีแบแบ ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ
แบร์เฮา
แบเฮาแล้วค่ะ
ส์
มาชิมกันเร็วทุกคน
เป็นไง
หอมแต่มุกเหนียวมากมันเป็นโมจิใช่ไหม
ใช่ อ๋อ มันมี เนื้อส้มเหรอ แบบชาดำยูสุญี่ปุ่น ไข่มุกโมจิ แต่มันจะมีเนื้ออะไรสักอย่างหนึ่งอะน่าอยู่นะ
มันลืมไปแล้วอะ
มันจะมีแบบ อะไร
มันเป็นส้มปะ
ใช่ เปลือกส้มอะไรสักอย่าง อันนี้ก็คือโมจิไข่เค็ม
เรามาชิมกันนะคะคือชิมก่อนคนอยากกินอีกอะตอนเนี้ย
กินไป
เหมือนแบบไม่มีแป้งอะปกติโมจิมันจะมีแป้ง
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เจ้าของร้านกินอร่อยอะ
แป้งเหนียว หนึบ หอมกลิ่นไข่เค็มมากไม่หวานเลี่ยน กำลังอร่อยเอา
โมจิโรมันจะเป็นโรเฉยๆเลยเว้ย แต่มันจะมีเป็นแผ่นโมจิอยู่ตรงข้างนอกแล้วก็ตรงข้างในด้วย ข้างในก็จะเป็นไส้ครีมสด คิดว่านะ อร่อย อร่อยเลย ไม่มีอะไรจะติเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ มันหอมนุ่ม เนื้อครีมคือดี แป้งโมจิดีมาก นุ่ม เฮ้ยแกมันนุ่มมันอร่อยอ่ะ อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยเลย ลองไหม
ชั้นหนึ่งถึงแล้วค่ะ ประตูลิฟต์เปิด
รอรถ บนรถบัสนะครับ
เช้าเจอกันที่ เกาะ
สวัสดีครับโอ้ย
สวัสดีค่ะ
คนสวย
นี่คือ ที่พักของเราค่ะนี่พาชมห้อง อันนี้คือห้องน้ำไปดูห้องน้ำกันเร็วอันนี้ก็คือที่เราจะอาบน้ำค่ะทุกคนแล้วก็จะเห็นวิวทะเล ค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นห้องที่เราพักกัน2คืนนั่นเองโอเคนะโดยรวมถือว่าดีเลยน่ารักพี่เขาก็ใจดีน่ารักมาก
เช่ารถที่นี่ได้ด้วย
ใช่มีแอร์มีพัดลมให้มีตู้เย็นให้
น้ำฟรี4 ขวด สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะ ก็คือว่าตอนนี้เรากำลังขึ้นมาเดินตรงเขาจุดชมวิวจรสุวรรณ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปจุดหนึ่ง ก็จะเห็นแบบต้นมะพร้าว ต้นปาล์ม ต้นอะไรสักต้นเนี่ยแหละแก แล้วรูปมันสวยมาก สู้เขาครับ สวยงามไหมครับ เมื่อกี้เราก็ไปเดินที่จรสุวรรณ ก็คือแบบว่า โอ้ my god เป็นแบบหินแบบอีนี่รองเท้าขาดค่ะ
<laughs> รองเท้าฉันขาดทุกคนคุณผู้ชมแล้วก็แบบลื่นหินก็คือนักรบย่อมมีบาดแผลถูกไหมเราก็จะได้บาดแผลมาที่ตีน <laughs> จริงนักท่องเที่ยวท่านหนึ่ง
เออ ทุกอย่างที่นี่ก็จะแบบว่าค่อนข้างอัพราคาไปนิดนึงอะไรเงี้ย น้ำเปล่าเซเว่น6
ไม่นิด
บาทก็แบบไม่มีแล้วนะ 10 บาท
ก็จะเป็น10 บาทแต่ก็คือเข้าใจว่าของบนเกาะเนาะมันก็จะแบบเขาเรียกอะไรเอาขึ้นมายากเขา
ชอบมากเลยเพราะว่าแบบที่นี่อากาศดีแก คนเชียงใหม่2คนแบบฝุ่น PM 2.5 คือแบบว่าปวดหัวแสบจมูกอะไรไปหมดเลยอยู่ที่นี่ก็คือแบบท้องฟ้าแจ่มใสอากาศด
แดดีแรงมากแบบไม่มีฝุ่นแล้วแดดแรงมาก
ฉันชอบ
หนูกลัวหนาวหนูกลัวหนาวอะหนูกลัวแดดค่ะหนูก็เป็นผีบ้าเลย
กลัวดำ อันนี้แบบดำได้ดำอีกเอามาสิคะ
เออนี่ก็
ชอบมาก
ขออยากแทรกอันนี้ก็คือนั่งตัดต่อ แล้วก็อยากจะบอกว่าหลังจากทริปเกาะเต่าอะ หลังไหม้แบบไหม้อย่างรุนแรงไหม้แบบผิวลอก ก็เลยจะมาเตือนทุกคนว่า อย่าลืมทาครีมกันแดดด้วย เพราะว่าแดดประเทศไทยนั้นแรงเหลือเกิน โดยเฉพาะแบบเวลาอากาศมันดีๆ เตือนแล้วนะ
นี่ก็
ชอบมาก
เลิศถือว่าวันแรกก็โอเคนะ day one เราจะไปเล่นสระว่ายน้ำกันก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้อีเวนต์เราแน่นมาก
ใช่ ไปทำอะไรก็เดี๋ยวต่อติดตามดูนะครับ
ติดตามจู ไปตอนเนี้ยไปกินข้าวเพราะว่าหิวข้าวมาก
เออกินข้าว ปะ
อันนี้ก็คือข้าวเที่ยงที่เราซื้อมากินกันนะครับ ก็จะมีส้มตำมี ลาบหมู มีไก่ มีหมูปิ้ง ไก่ปิ้ง มีไข่ปิ้ง แล้วก็ข้าวเหนียว หิวมาก แต่ว่าอย่างแรกเลยฉันอยากจะชิมลาบ กินลาบที่ใต้ ก็น่าอยู่นะ แต่มันไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่
เขาทำติดเค็มอะ
ไม่ค่อยเปรี้ยว เพราะว่าปกติไม่รู้ดิ ปกติแม่ฉันทำมันจะแบบเปรี้ยวๆนิดนึง
ตั้งแต่ส้มตำละก็รู้สึกว่าเขาติดเค็ม ขอเปรี้ยวอีก เพราะตอนแรกชิมเค็มมากแต่แซ่บนะ คลายละ
ใช่ไหม มันคลายแล้วเนาะ
ตอนแรกเลยวันนี้แบบแซ่บเลย
โอเค งั้นไปกินต่อละ บ๊ายบาย
เดี๋ยวรออีกิฟแต่งตัวจะไปสระว่ายน้ำ
อุ้ยในกล้อง
นั่งดูพระอาทิตย์ตกดิน ตอนนี้เราสองคนกำลังตามล่าหาอาหาร
ของกินค่ะไม่มีของกินให้กินเลยทุกคน เสียใจอะหิว ไปกินไปแต่โรตี
ก๋วยเตี๋ยวไก่ หรอ ข้าวขาหมูหมดไปละลืมถ่าย เดี๋ยวจะไปนอนละกินข้าวอิ่ม ตู ปรากฏการณ์ไฟดับครับผม
พาไปเถอะทุกคน
พัดลมก็ไม่ทำงานแล้วเนี่ย อันนี้ไฟมือถือ บันเทิงมากเลยครับ อีโคมากไหมอะมึง <laughs> ประหยัดไฟปะเนี่ย หลับก็หลับไม่ได้ยังร้อนอ่ะ แต่เขามีเบอร์ฉุกเฉินให้อยู่แต่เมื่อกี้ก็ดับไปรอบนึงแล้วมันก็ออกมาเองก็เลยแบบไม่รู้ว่าต้องรอนานเท่าไหร่ถึงจะโทรไปบอกพี่เขาหรอก นั่นแหละนะฮะ บันเทิง สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ก็กินข้าวเสร็จแล้วตอนนี้เราแต่งตัวไปไหนหรอกิฟ
เราจะไปดำน้ำกันค่ะทุกคน
คือแบบว่าเราซื้อทัวร์ไว้ใช่ปะ
ใช่
แบบดำน้ำ5จุดแถวแถวเกาะอะไรก็จะไปหลายๆเกาะเลยแก
เดี๋ยวจะพาไปดูนะทุกคนว่าเราไปเกาะอะไรกันบ้างมีทั้งหมด5ที่เลยทุกคนแล้วก็ดูชุดของคนจะไปดำน้ำนะคะ ของคนที่นู่นกับคนที่นี่นะคะ
ก็อันนี้ก็คือดูออกเลยว่าเป็นคนไทย
โอ้กลัวดำสุด
ส่วนฉันก็นักท่องเที่ยวท่านหนึ่งนั่นเอง
ๆไม่แล้วยังไม่เข็ดด้วยนะ
แบบ แสบช่างมันเถอะคืออันนี้เสียไปคนละ500แบบว่าตอนที่จองไปแล้วก็เสียไปก่อน500แล้วก็วันนี้ก็เสียไปอีก500เดี๋ยวเขาก็จะมารับที่พักเลย10โมงแล้วก็ตอน5โมงเย็นเขาก็จะมาปล่อยเราที่เดิมเนี่ยแหละก็แบบสบายดีเดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีคนเยอะขนาดไหนแล้วก็จะทริปจะโอเคไหมก็ไป
ไปกันเลย
<laughs>
ชอบที่มันมีดอกไม้สีแบบ นั่นไม่ก่อนเลย กินข้าวกับอะไร
กะเพรางูเห่า
จ้ะ
มีไข่ดาวด้วยกินหมดแล้ว
เดี๋ยวกินบ้าง
You know me, right? We go to somewhere, yeah.
อุ้ยมันเบลอร์ สีตีนเดินมา มาเอา
ก็วันนี้เราไปดำน้ำกันมาค่ะทุกคน
ดูออกไหมว่าไปดำน้ำ แดงเป็นหมูแดดเดียวโอ้ย
ดำ แดงมาก
วันนี้ก็ไปดำน้ำ15จุดแบบพี่ๆแก entertain สนุกมาก
พี่ๆน่ารักมาก น่ารักจริงๆ Diamond Tour นะทุกคน
ใช่แบบ คือแบบว่าจ่ายไปกันแค่คนละ500แต่รู้สึกว่าแบบบริการ
ดีมาก
แบบประทับใจคุ้มเกินราคาบอกเลย
จริง พี่ๆน่ารักมาก nice ทุกคนเลย แล้วก็แบบดูแลดีมาก ของกินก็แบบ โอเคอะคือแบบเลี้ยงดี
มีคุกกี้ให้แบบกินได้ไม่อั้นเครื่องดื่มร้อนมีแตงโมมีสับปะรดเออรู้สึกว่าดีมากเลยแกแล้วเขาก็แบบมีบริการถ่ายรูปให้ด้วยก็แบบว่าถ่ายรูปใต้น้ำรูปสวยมีการแบบแต่งรูปให้ด้วยนะแก
สับปะรด ไปทุกคนไปโดน
ไป
Diamond Tour จดหรือยังจดยังต้องจดละ
ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะเย็นเนี้ยเดี๋ยวก็จะกินข้าวเนาะ
ปาร์ตี้หมูปิ้งกันฮะ
ใช่หมูปิ้งนะคะพ่อไปกินมาแบบอร่อยมากถูกด้วย
จริงเมื่อวานติดใจถูกสุดละไม้10 บาทก็คือหมายถึงแบบถูกสุดในอาหารวันนี้อะไรอย่างงี้
ในเกาะอะเนาะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะตื่นเช้าไปกินข้าวเช้าแล้วก็กลับแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วพรุ่งนี้เป็นวันเดินทางทั้งวันเลยแล้วก็ check out ออกจากโรงแรมเสร็จแล้วก็ไปขึ้นเรือ
แล้วก็ขึ้นรถกลับไปกรุงเทพเดี๋ยวละงั้นปิดคลิปเลยละกันเนาะ
ปิดคลิปเลยเนาะงั้นขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมคลิป Nutto'Story ใน EP เที่ยวประเทศไทย ไม่เชิงเที่ยวประเทศไทยด้วยซ้ำก็แบบว่ามาเที่ยวเกาะเต่า
เที่ยวเกาะเต่าละกันเนาะเที่ยวเกาะเต่า
แล้วก็ขอบคุณแขกรับเชิญคนสวยด้วยที่มาเที่ยวด้วยกันทริปนี้
ขอบคุณค่ะ
เย้ก็บ๊ายบาย
ไปเจอกัน
ให้แกปิดคลิปเลย ล่วง